ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้จะมานำเสนอความรู้เรื่องกระดูกส่วนกระดูกสันหลังนะคะ ประกอบการเรียนรายวิชา เอ เอ็น หนึ่งสามศูนย์สาม กายวิภาคศาสตร์ จัดทำโดยนางสาวบุปผชาติ กลิ่นศรีสุขค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ห้าหก คณะเทคนิคการแพทย์ ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ กระดูกสันหลังนะคะ ในเด็กมีจำนวน สามสิบสาม ชิ้น แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่จะเหลือเพียง ยี่สิบหก ชิ้น เนื่องจากมีบางชิ้นที่เชื่อมติดกัน กระดูกสันหลังแต่ละชิ้นจะเรียงตัวต่อกันเป็นแท่ง เรียกว่า vertebral column ค่ะ เป็นแกนของลำตัว กระดูกสันหลังแบ่งเป็นส่วนต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง กระดูกสันหลังส่วนคอ ผู้ใหญ่มี เจ็ด ชิ้น เด็กมี เจ็ด ชิ้น สอง นะคะ กระดูกสันหลังส่วนอก ผู้ใหญ่มี สิบสอง ชิ้น เด็กมี สิบสอง ชิ้น สาม นะคะ กระดูกสันหลังส่วนเอว ผู้ใหญ่มี ห้า ชิ้น เด็กมี ห้า ชิ้นค่ะ สี่ นะคะ กระดูกสันหลังส่วนกระเบนเหน็บค่ะ ผู้ใหญ่มี หนึ่ง ชิ้น เด็กมี ห้า ชิ้นค่ะ ห้า นะคะ กระดูกสันหลังส่วนก้นกบค่ะ ผู้ใหญ่มี หนึ่ง ชิ้น เด็กมี สี่ ชิ้นค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ รวมเป็น ยี่สิบหก ชิ้น เด็กรวมเป็น สามสิบสาม ชิ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระดูกสันหลังค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยกระดูกสันหลังจะมีส่วนโค้งเป็นรูปตัว S ค่ะ มีประโยชน์ในการทำให้เกิดความยืดหยุ่นของร่างกายค่ะ ในการเคลื่อนไหวและในการทรงตัว ซึ่งประกอบด้วย สี่ ส่วนโค้งด้วยกันค่ะ คือ cervical curvature ค่ะ สอง นะคะ thoracic curvature ค่ะ สาม นะคะ lambda curvature ค่ะ สี่ นะคะ sacral curvature ค่ะ ค่ะ ลักษณะโดยทั่วไปของกระดูกสันหลังนะคะ ถึงแม้ว่ากระดูกสันหลังเนี่ยในแต่ละส่วนของ vertebral column เนี่ยจะมีความแตกต่างกันของขนาดรูปร่างหรือรายละเอียดบางอย่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมีโครงสร้างที่คล้ายคลึง คือประกอบด้วย body ทำหน้าที่รับน้ำหนักนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นกลมหนาอยู่ทางด้านหน้า ผิวบนและผิวล่างของแผ่นนี้นะคะ มีลักษณะขรุขระสำหรับเป็นที่เกาะของหมอนรองกระดูกค่ะ เป็นแท่งกระดูกโค้งที่อยู่ทางด้านหลังของ body นะคะ ประกอบด้วย pedicles ค่ะ เป็นปุ่มกระดูกหนาสั้นไปเชื่อมกับแผ่นกระดูกแบนที่เรียกว่า lamina นะคะ Vertebral foramen เนี่ย เป็นช่องที่ถูกล้อมรอบด้วย body และ vertebral arch นะคะ ภายในเป็นที่อยู่ของไขสันหลังค่ะ Intervertebral foramen เนี่ย เกิดจากขอบบนและขอบล่างของส่วน pedicle นะคะ มีรอยเว้าดังนั้นเมื่อกระดูกต่อกันเนี่ยจะเป็นแท่งทำให้มีรูเปิดทางด้านข้างของ vertebral column ค่ะ ซึ่งเป็นทางผ่านเข้าออกของเส้นประสาทไขสันหลังนะคะ ต่อไปนะคะ process เป็นปุ่มกระดูกที่ยื่นออกจาก vertebral arch ค่ะ มีจำนวน เจ็ด อันคือ transverse process ค่ะ เป็นปุ่มกระดูกที่ยื่นจากจุดเชื่อมต่อของ pedicle นะคะ กับ lamina ค่ะ ออกไปทางด้านข้างของทั้งสองด้าน Sphenoid process นะคะ เป็นปุ่มเดียวยื่นจากกึ่งกลางของด้านหลังของอ่า vertebral arch นะคะ Articular process นะคะ มี สี่ อันค่ะ อยู่ทางด้านบน สอง อันและด้านล่าง สอง อันค่ะ เป็นส่วนที่ประกอบเป็นข้อต่อของกระดูกสันหลังที่อยู่ติดกันระหว่าง body ของกระดูกสันหลังนะคะ แต่ละชิ้นเนี่ยจะถูกคั่นด้วยหมอนรองกระดูกค่ะ ทำหน้าที่ลดแรงกระแทกและช่วยในการเคลื่อนไหวของลำตัวค่ะ ต่อไปเป็นกระดูกสันหลังส่วนคอนะคะ body ค่ะ มีลักษณะเป็นรูปไข่ Vertebral foramen นะคะ มีลักษณะใหญ่ และเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมค่ะ Sphenoid process นะคะ จะมีลักษณะสั้นเมื่อเทียบกับ Thoracal vertebral และ sphenoid process ของ cervical cervical อ่า vertebral นะคะ จะแยกออกเป็นสองแฉกค่ะ ยกเว้น ซี หนึ่ง และ ซี เจ็ด ค่ะ Transverse process นะคะ เป็นรูที่อยู่โคนของ transverse process ค่ะ ภายในจะมี vertebral artery ค่ะ พบที่ ซี หนึ่ง และ ซี เจ็ด ค่ะ นอกจากนี้พบว่าชิ้นที่ หนึ่ง และชิ้นที่ สอง นะคะ มีความแตกต่างจากชิ้นอื่น กระดูกสันหลังส่วนคอชิ้นที่ หนึ่ง หรือ ซี หนึ่ง ค่ะ ไม่มี body และ sphenoid process มีลักษณะคล้ายวงแหวน ส่วนหน้าเรียก
Anterior arch ค่ะ ส่วนหลังเรียก Posterior arch ด้านบนเป็นแอ่งเรียก Superior articular ค่ะ
ไปต่อกับกระดูก occipital เกิดเป็นข้อต่อที่เรียกว่า Atlanto-occipital joint ค่ะ ทำหน้าที่ในการก้มหรือเงยศีรษะค่ะ กระดูกสันหลังส่วนคอชิ้นที่ สอง หรือ ซี สอง นะคะ Sphenoid process แยกออกเป็น สอง แฉกค่ะ มี body หรือเรียกว่า dens ค่ะ ยื่นขึ้นด้านบนส่วนอยู่ที่อ่า
Anterior arch ค่ะ ของ Atlas ค่ะ เกิดเป็นข้อต่อที่ใช้ในการหมุนคอไปมาค่ะ
ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของกระดูกส่วนอกนะคะ กระดูกสันหลังระดับนี้มีขนาดใหญ่กว่าระดับคอค่ะ body มีลักษณะกลมและหนา มี articular facet ใช้สำหรับอ่า หานะคะของโครงมาติด Sphenoid process เนี่ยค่อนข้างยาวและไม่แยกออกเป็นแฉกและชี้ลงทางด้านล่างค่ะ Transverse process ระดับ ที หนึ่ง และ ที สิบ เนี่ยมี fascia เพื่อเกิดเป็นข้อต่อกับ tubercle ของกระดูกซี่โครงค่ะ ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนของเอวนะคะ เป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายค่อนข้างมากค่ะ body เนี่ยมีลักษณะวงรีใหญ่และหนา คล้ายรูปไตค่ะ ไม่มี articular facet แต่พบกับอ่า mammillary process ค่ะ ที่บริเวณ sphenoid articular process ค่ะสำหรับที่เป็นเกาะของกล้ามเนื้อนะคะ sphenoid process แบนหนาและสั้นค่ะ Vesicular foramen นะคะ มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ก็มาต่อในส่วนของกระดูกกระเบนเหน็บนะคะ body ของ เอส หนึ่ง จะมีลักษณะนูนออกมาเรียกว่า promontory นะคะ Sphenoid articular process อยู่ทางด้านบนเกิดเป็นข้อต่อกระดูกสันหลังระดับ แอล ห้า ค่ะ Transverse process เนี่ยที่ติดกันเป็นขนาดใหญ่เรียกว่า ala sacral นะคะ เกิดส่วนที่เกิดเป็นข้อต่อกับกระดูก หน้าและด้านหลังจะพบ anterior และ posterior sacral foramen นะคะ เป็นทางผ่านของเส้นประสาทไขสันหลัง และเส้นเลือดค่ะ Sphenoid process เชื่อมกันเป็นแนวกลางทางด้านหลังเรียกว่า median sacral space ค่ะ Sacral channel นะคะ เป็นช่องภายในต่อกันเป็นอ่า vertebral channel ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของกระดูกก้นกบแล้วนะคะ เป็นกระดูกที่มีลักษณะลักษณะหรือขนาด สี่ ชิ้นค่ะ รวมกันเป็น หนึ่ง ชิ้นที่ต่อกับ isthmus ของ sacral นะคะ ค่ะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ